สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารสวรรค์คือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูจิโป่มคือเก่าเนาะขัวจิโป่มเออก้อยมันครบมือ <laughs> นี่พี่น้องจิโป่ม เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ กะลายอยู่ดอกนี่พี่น้อง สดๆใหม่ๆเนาะ เอาสิมาขัวกินพอมื้อหน่ะก็ก้อยไปเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็สิมาขัวใส่เกลือใส่ชูรสแซ่บๆพอช่วงนี้มันก็มันเนาะก็ลายเติบอยู่ บ่ทันได้นับว่าจักโตเนาะพี่น้อง แล้วก็ทางทางบอจอนเพิ่นก็สิเฮ็ดเมนูโอ้มีสองเมนูนะมื้อนี้ฮะ แกงกบ ใส่ใบมะรุมเนาะมื้อนี้เนาะ มีสองเมนูกบก็เป็นกบเพิ่นหามาจากธรรมชาตินั่นแหละเนาะมาจากบ้านเพิ่นนั่นแหละ ส่วนแมงจิหล่อนี่ก็ ข่อยซื้อเอาเนาะซื้อเอาน้ำมัน น้องเพิ่นมาขายนะพี่น้อง น้องเพิ่นไปขุดเนาะ ขุดในบ้านเลยซื้อเอาเพราะว่าบ่ได้ไปขุดเนาะ แต่กับบุหูจักโตก็รู้สึกว่าลายอยู่ อ่ะเดี๋ยวทาเบิกทาชมตอนขัวแหละเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินนำกันเลยเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็จะเมนูจะหล่อเนาะจะหล่อ สดๆใหม่ๆ ดีดงแดงดงแดงอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตอนนี้เราสิมาใส่ขี้มันออกก่อนเนาะพี่น้อง เอาปีกออกเนาะ ขี้มันก็จะทิ่มลงให้ไก่กิน โอ้ยเสียดายอัน บ่มีนะเห็ดเมี่ยงกินเนาะ แซ่บเซยได้เนี่ย บรรยากาศยามแลงกับซีดีๆแน่ โตมีปีกโตบ่มีปีกเนาะ จักจะไปขุดทางใดดอกอันนี้ จะข่อยไปขุดมันน่ะได้ดอกพอก้อยเธอเดียว บางโตก็อ่อนอยู่ ตอนนี้เขาก็เอาขี่ออกเป็นทีบร้อยเนาะพี่น้องเขาจะทำการล่างเนาะ ล่างก็สิมาขัวแหละ ล้างไปแล้วแหละน้ำหนึ่งเนาะ บ่มีเลือดเนาะจิหล่อ เรียบร้อยบัดนี้เราก็สิ ไปปรุงเครื่องแล้วก็สิมาคั่วกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่เกลือแล้วใส่ชูรส ลงไปแล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มาคั่วเนาะ คั่วจิโปบ ใส่น้ำลายเติบแล้วนั่นแห้ง สุกแล้วได้พี่น้อง อืม แซ่บ ให้น้ำมันแห้งกว่านี้เนาะมันจะแซ่บ ตอนนี้ขั่วจิหล่อหรือว่าจิโป่มเขากำลังจะสุกแล้วเนาะ ที่จริงมันก็สุกแล้วแหละ แต่ให้น้ำมันแห้งอยู่สิ พี่น้อง น้ำมันแห้งเนาะให้มันแห้งๆมันจังแซ่บ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังแล้วไปถีบร้อยเนาะกับท่ามากินน้ำกันเลยเนาะ ขั่วจิโป่ม เมนู อาหารธรรมชาติ นี่ก็เป็นหน้าตาขั่วจิโป่มหรือว่าจิหล่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แกงกบสูตรบ่าวจอนเพิ่นเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนเพิ่นแกงแกงกบใส่ใบมะรุมเนาะ กบจากธรรมชาติเลยพี่น้องมันดีเนาะ มาอาหารแรงมื้อนี้ก็มีสองเมนูมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้เนาะข้าวแรงแซ่บๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือเนาะพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงนำกัน
สบายดีพี่น้องปองปาย
สบายดีลุงป้านะคุณน้องเด้อจ้า
มาเด้อกินข้าวเด้อ
สะพอนกับสะเพนเพิ่นก็ยังคือเก่าแล้วเนาะเวลาอาบน้ำ กินแกงกบ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
แกงกบสองมนุษย์แล้วก็
กินจังเขียอะไรไปเนาะ
สองไม่เห็ดคือแง่ กบใหญ่ได้เนี่ย
เอาใหญ่อวบให้ผักเนาะ
พักได้ใหญ่กว่า
ฮะ
พัก
อืม อืม แซ่บ
แซ่บบ่ครับ
อืมแซ่บ
เป็นมังหักยังโบราณเช่นที่มังหักเสียไป
ผมเหรอ
คมนานบ่ครั้งอ่ะ
เฮ็ดที่แถวแถวแถว
ยังไหม ไม่กิน
ตัวแม่บ่ใหญ่ไปแล้ว ตัวผู้ใหญ่
กินอะไรเนี่ยจะได้ง่ายไว
กินทำอะไรก็คือเก่าแล้วแพรวมันยังบ่ใหญ่
สิบสามสิบสี่ปีเป็นอะไร
เออ
เป็นสาวไปเนาะ
แม่ก็พอนอนนาเด้อพี่น้อง
มันฮ้อนสบาย อืม
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดี
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง